เคยทำเลิกด่วน 10 ข้อห้ามขอพรไม่เป็นมงคลและพรไม่สำลิดผล สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง 10 ข้อห้ามไม่ควรขอพรไม่เป็นมงคลและพรไม่สำฤทธิ์ผล มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับหลายๆคนเวลาขอพรท่านขออะไรบ้างอย่าคิดว่าทุกสิ่งที่ขอจะเป็นความจริงได้ทั้งหมดเพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการได้ทุกๆอย่างเกิดขึ้นต้องอยู่ที่ตัวและใจของเราเป็นหลักซึ่งในวันนี้ไลสาระชาแนลได้รวบรวม 10 ข้อห้ามขอพรมาฝากท่านผู้ฟังขอแล้วไม่เป็นมงคล ลองมาติดตามรับฟังกันครับ 1. ไม่ขอให้ไร้โรคภัยไม่มีทางเป็นไปได้กายสังขารประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ อีกทั้งหนี้บาปเวรกรรมจะให้ไร้โรคภัยเป็นไปไม่ได้หากอาบน้ำมนต์และสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาช่วยให้หายจากโรคภัยแล้วใหญ่โรงพยาบาลจึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด 2. ไม่ขอให้การงานราบรื่นเป็นไปไม่ได้เพราะความคิดของเราไม่เหมือนกันมากคนมากความคิดเราคิดอย่างคนอื่นคิดอย่างหากเป็นผู้ปฏิบัติธรรมยิ่งจะต้องเข้าใจว่าไม่เจอปัญหาปัญญาจึงไม่เกิด 3. ไม่ขอให้ใจสงบใจอยู่กับเราจะขอพระให้สงบได้อย่างไร อยากให้ใจสงบต้องรู้ปล่อยวางด้วยตนเอง 4. ไม่ขอให้ตนเองได้ผลประโยชน์เพียงฝ่ายเดียวคนเราเกิดมาตามบุญธรรมกรรมแต่งหากทุกคนขอพรอย่างนี้แล้วพระให้มิใช่ว่าพระเลือกที่รักมักที่ชังดอกหรือเบื้องบนทรงยุติธรรมขอเพียงลงแรงลงใจทำผลเป็นอย่างไรจงน้อมยอมรับ 5. ไม่ขอให้ไร้มารผจญผู้บำเพ็ญปฏิบัติหากปราศจากมารมาทดสอบแล้วจะสำเร็จเป็นพุทธะได้อย่างไร ดังคำกล่าวที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารผจญครั้งใดก็เป็นการสร้างบารมีขั้นหนึ่ง 6 ไม่ขอให้ทุกสิ่งสมหวังดั่งใจ คนบำเพ็ญธรรมหากทำการใดก็ราบรื่นสมหวังดั่งใจ จะกลายเป็นอุปสรรคของการบำเพ็ญธรรม สมหวังหรือผิดหวังทุกสิ่งอย่างมีเหตุต้นผลตาม 7 ไม่ขอชื่อเสียงลาภยศพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาพระโพธิสัตว์ล้วนแล้วแต่ทิ้งชื่อเสียงลาภยศในเมื่อพระพุทธองค์เองยังไม่ปรารถนาแล้วจะประทานสิ่งเหล่านี้ให้เราได้อย่างไรคนที่ขอแล้วได้นั้นเป็นเพราะบุญเก่าแต่ชื่อเสียงลาภยศทำให้ผู้บำเพ็ญดีกับดีแต่ก็มากมาย 8 ไม่ขอให้ใครทดแทนคุณทำบุญแล้วหวังผลเป็นทางแห่งมิจฉาทำบุญทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อขจัดความตระหนี่ในจิตใจให้หมดไป เพื่อลบล้างหนี้บาปเวรกรรม 9 ไม่ขอให้เจอแต่ความยุติธรรมพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ากัมมุนาวัตตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกคนอื่นใส่ร้ายถูกคนอื่นรังแก ก็เพราะเราเคยทำกับเขาเอาไว้ชาตินี้จึงต้องชดใช้คืนให้เขาเจอความอายุติธรรมครั้งใดก็ชำระกันไปครั้งหนึ่งเมื่อเผชิญกับความอายุติธรรมอย่าได้ปักปำโทษใครอย่าได้กล่าวโทษใครอย่าได้แช่งชักหักกระดูกฝ่ายตรงข้ามมิเช่นนั้นก็จะผูกกันต่อไปให้อโหสิกรรมต่อกันกรรมส่วนนี้ย่อมคลายได้เอง 10 ไม่ขอให้ถูกหวยรวยแชร์หากขอแล้วพระท่านให้โลกนี้คงมีแต่คนร่ำรวยหากจะขอจงขอให้ตนเองและคนอื่นมีสติปัญญาในการแยกแยะถูกผิดผิดชอบชั่วดีขอให้มีเมตตาต่อกันและสรรพชีวิตอย่าได้เบียดเบียนต่อกันและกันเลยขอให้มีความกล้าหาญในการทำความดีเอาชนะใจ ที่ใฝ่ต่ำที่จะก่อความชั่วให้ตนเองและคนอื่นเดือดร้อนเช่นนี้จะดีกว่า หากจะขอจงขอให้ตนเองมีสติปัญญาในการแยกแยะผิดชอบชั่วดี ขอให้ตนเองมีความเมตตาต่อตนเองและสรรพชีวิต อย่าได้เบียดเบียนต่อกันและกันเลย ขอให้ตัวเองมีความกล้าหาญในการสรรสร้างความดี สามารถเอาชนะจิตใจ ที่ใฝ่ต่ำและจะก่อกรรมทำชั่วกับคนอื่น และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณ สวัสดีครับ